สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DK AutoGarage ช่องของเรารวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่จาก Chevrolet ที่หวนกลับมาอีกครั้งในแบบที่หลายคนรอคอย กับ สองพันยี่สิบห้า Chevrolet Aveo รุ่น Legacy รถยนต์ขนาดเล็กที่ถูกปรับโฉมใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและการขับขี่ที่คล่องตัวมากขึ้น การกลับมาครั้งนี้ Chevrolet ได้พัฒนา Aveo รุ่น Legacy ให้มีดีไซน์ที่ทันสมัยและมีอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันมากยิ่งขึ้น โดยยังคงรักษาจุดเด่นในเรื่องความประหยัดน้ำมันและราคาที่เข้าถึงได้ไว้เหมือนเดิม เริ่มจากภายนอก สองพันยี่สิบห้า Chevrolet Aveo Legacy มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ daylight ให้ความรู้สึกสปอร์ต กระจังหน้าแบบใหม่ออกแบบให้มีความเรียบหรูมากขึ้น กันชนหน้ามีการปรับรูปทรงให้ดูกว้างและมั่นคง ตัวถังโดยรวมมีสัดส่วนที่กระทัดรัดทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และยังมีล้ออัลลอยขนาด สิบห้า หรือ สิบหก นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถในมุมมองด้านข้าง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง วัสดุภายในเน้นความทนทานแต่ให้สัมผัสที่ดี เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีในระยะทางไกล พื้นที่ภายในแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ยังให้ความรู้สึกกว้างขวางในระดับหนึ่ง ด้านหน้ามีหน้าจอ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง สี่ถึงหก ลำโพงขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะหลังสามารถพับแยกได้ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระ ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบห้า Aveo Legacy มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดราว หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกเครื่องยนต์นี้เน้นความประหยัดน้ำมันและให้การตอบสนองที่นุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam ให้การเกาะถนนที่ดีและซับแรงกระแทกได้ดีในระดับรถยนต์ขนาดเล็ก ด้านระบบความปลอดภัย Chevrolet ไม่มองข้ามโดยใน Aveo รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี และยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังพร้อมกล้องมองหลังในรุ่นสูงสุด นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งถือว่าครบครันสำหรับรถในระดับนี้ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Chevrolet Aveo Legacy คือราคาจำหน่ายที่ยังคงเน้นความคุ้มค่า โดยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าแสนสองหมื่น ถึง ห้าแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งเหมาะกับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถคันแรก หรือใช้สำหรับเดินทางในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและนอกเมืองโดยมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง และการรับประกันจากผู้ผลิตที่ครอบคลุมระยะยาว การกลับมาของ Aveo ในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่า Chevrolet ต้องการตอบโจทย์ตลาดรถยนต์ขนาดเล็กที่เน้นความคุ้มค่า แต่ยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งาน แม้จะไม่ได้หรูหราหรือแรงเท่ากับรถระดับพรีเมียม แต่ Aveo ก็พิสูจน์ให้เห็นว่ารถเล็กคุณภาพดีก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีความสมดุลระหว่างราคา สมรรถนะความปลอดภัยและอุปกรณ์มาตรฐาน Chevrolet Aveo สองพันยี่สิบห้า รุ่น Legacy ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากอีกรุ่นหนึ่ง ที่คุณควรลองพิจารณา หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ